thăng sơn năng khắc cha mi tham mang sơn năng khắc cha mi sang thăng sơn năng khắc cha mi cam đai phái cổ cam nán nhom nam จิตตามทุกยามบาทเก่าให้ทำกรรมดีโลกก็หรือเล่าดัง้องเป็นข่าวซาทั่วโลกาทำบุญได้สู่สวรรค์ คือเขามาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกวา่าจะเขาไปห้าหลักอริยสัจดีดเนี่ยเข้าใจแบบแบบพห้มันเป็นสัจธรรมบม,ม่อมหนตามแบบสมมติธรรมจะต้องได้ฝึกศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาให้มันคอยสมบูรณ์ก้าวขึ้นไปแต่ละขัดจาก จากอินทรีย์ที่เป็นโลก,กิยะไอ้มันก,ก้าวเข้าไปสู่โลกกุตรละเพราะว่าพ้นแจกปรมัตถธรรมทั้งสีล่ลงเป็นอริยสัจสี่นี่บ่มันเอาเอานอกกายบ่เมันเอานอกจิตนอกเจตสิกนอกโูปนอกนิพพานมาเก็บนาะขันขันสิแจกให้ฟังน้อยหนึ่งกับว่าให้เสสารจิตแปดสิบเก้า เจตสิกหาสิเอ็เว้นโลภะรูปเศร้าเปรตนี่เป็นทุกขอริยสสัตว์โลภะเจตสิกหนึ่งดวงนี่เป็นสมุทัยสัตว์องค์มักเปรองค์มักเปรตในหมายถึงสัมมาวาจาสัมมากมาัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากมาัมมันตะสัมมาชีวะ สมาสติสมาธิพวกองค์มรรคแปดทั้งทั้งแปดองค์ในบแมจิตมบนเจตสิกเจแสิกที่เขาประกอบกับมหากุศลญ,ญาณในสัมปยุตสี่ดวงซึ่เขาทำน้ำทีเวลาเขาเจริญมีปััสนากรรมฐานขันเจตสิกทั้งแปดดวงนี้เขาประกอบกับมหากุศลได้แล้ว เขาเจะเลิญมีปัจฉนานี่จังค่งคอยสิมีสติมีปัญญากำหนดหูอิริยาบถบวายอิริยาบถย่อยอิริยาบถใหญ่เดือกำหนดหูเวทนากำหนดหูเจแลนะกำนหนดหูทำอะไรทันต่อแร้าองค์ประกอบทั้งแปอย่างนี่พบาีส่วนเขาไปเหดเวียกอยู่ในหันแล้วนะเขาสิขอาใจได้ยากต่อ ส่วนนิพพานหรือก็ก็เป็นหนึ่งในอริยสัจสี่ต 4, ่อทางให้พ้นทุกข์ขอปฏิบัติให้ถึงความดับถุกรือเป็นด้านั้นฉะนั้นเขามาฝึกปฏิบัติอยู่ในระยะดยีไดที่ียนหูขอมูลเบื้องต้นทั้งทางที่ใจเขายังโลเลยังมากด้วยดีบอนทั้งหาอยู่ล้ะกะ็ ก็ต้องคอยเหตุคอยปฏิบัติไปเพื่อกำจัดสิ่งกีดขวางเหล่านี้ถ้าขค้นเบาร่วมแล้วก็แสดงว่ายิตของปุธอนนี่บบนอยู่ตลอดพันจังววาไว้ในพระสูตรบทหนึ่งพันว่าปุตุสโนออมัตะโกวิยะความเป็นอยู่ของปุธอนนี่คือคนบ้าพันว่าไว้านั้น,น,น ครับจิงขนนอยเองเวลาไปเฮียนประมาิก็กมีความสนใจอาจารย์เพื่อนเคยเคยเทศอันนี้ให้ฟังเป็นยังเขาก็เป็นคนสมบูรณ์แบบอาการสาบสองก็ครบทวนบริบูรณ์แนวคิดจิตใจเขาก็ธรรมดาคือกันกับคนสามัญทั่วไปเขาเสีเยจิรยญาอาการตัวใดว่าคือคนบ้า บัดเพิ่นมขาขยายความออกแลกักอยู่ในนี่นอนอยู่ในกิเลสสกามวัตถุกามการดำลงชีวิตด้วยปัจจัยสีการเหตเวียกเกี่ยวพันกับสังคมแล,ละด้านอื่นมันบันสับสนบุญวายมือ่อทั้งมือี่มหากุศสลเกิดได้่ากนี่แต่บาปอากุศลแต่ว่าเขาก็เฮ็ดไปด้วยความบ่หู้บ่เข้าใจกระให้เสียหลักของความ เป็นมนุษย์ท่วาจิตโสพมนุษย์สัพพติลาโพการได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นของหาไดย้ยากเขาเกิดมาแล้วแต่พบพระพุทธศาสตร์สนาได้ปวดเทียนเขียนอ่านได้ศึกษาทร,รมวินัยเข้าใจแต่ว่าส่วนใหญ่เข้าใจแต่ทฤษฎีพวกเขาบ่าเขาได้นำลงสู่ภาคปฏิบัติตุกจริงนี้บ่ได้เห็นส่วนละเอียดของด้านนมธรรมกำหนดบ่ได้ว,ว่าอันใดดีอันใด่ดี บอบได้มีิการสำรวจคืนพฤติกรรมที่เขาอดทอนออกมาตั้งแต่เศร้าจนเท่าคำตั้งแต่คำไปหานอนบบรับบ่ได้กวดกา่าขนอยสมเซยคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ที่ได้ศึกษาหำ่เฮียนมาบ่าวานในแยวินัยหรือแง่พระสูตรในปรมัติเพื่อส่งเสริมสั่งสอนคนหรือ พะโลกฟื้นจากระดับที่บ,าบ,าบ,าบ้าๆบอๆคอยก้าวขึ้นสู่เป็นคนสมบูรณ์แบบถ้าเขาปฏิบัติได้จะริ่มีปัสสนากรรมาฐานจนได้บรรลุมรรคผลพว่าความเป็นบา้าเกี่ยวกับโลภะตัณหาโทสะอิจฉาอย่างต่างๆนี่มันสะค่อยลดไปขั้นปฏิบัติต่อจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะเพื่อนว่า ขโพนั่นเข้าถึงที่สุดของทุกพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายทางว่าจุติจิตดับลงไปเมื่อใดแล้วกาบ่ได้ไปเกิดต่อบ่ได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะถุกทั้งปวงจะร้นแนวทางของะุุทธเจ้าที่เพิ่นเทศเอาไว้จากสาเหตุที่เพิ่นในคนคั้วเริ่มต้นมาตั้งแต่ออกบวชมาหอดปีที่หก จังงๆงม่พอเส้นทางตัวนี้เส้นทางปฏิบัติตามอริยสัจสีโดยนํำเอาองค์มักแปดมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติกับนถเขาในหลักกคเกี่ยนของไตหลักแล้วนํำใส่ไตหลักให้เกิดประโยชน์สูงสุดจนสามารถทำลายกิเลสได้เด็ดขาดได้ปฏิญ,ญาณตนมาได้บรรลุคุณธรรมขันสูงสุดอยู่ในโลก เป็นเป็นท่านั้นฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมหรือนักพุกษาในทางพุทธศาสนานอกจากได้ศึกษาปริยาติแล้วต้องนำทฤษฎีที่ได้ศึกษามาล่งสู่ภาคปฏิบัติบอกว่า,าสิเป็นให้แง่โลก,กีหรือโลก,กุตละมันสิบิผลปรากฏเพิเอิญปฏิยุทะก็สเป็นไปในลักษณะนั้น ฉะนั้นเรื่องที่บรรยายมาน,นี่ถือว่ายอที่สุดขั้นขยายกว้างตามทฤษฎีเพราว่าตามแย่ปรัมมัดหรือในแย่พระสูตรขยากว้างขวางพระพุทธเจ้าเทศโย่ใช้เวลาโยูีส่สิบหาปีนี่อดุโรมไปตามอุปนิสัยของบุคคลเพราะวา่าบุคคลอยู่ในโลกอันนี่พ่นเดินว่ามันมีจริตทกอย่าง ไฟดีก็มีไฟพอดีก็มีฉะนั้นในจริตทกอย่างเนี่ยมักเข้าอยู่ในดีวานนี่นำเข้กันแต่เออราคาจริตความมักจบมักงามและอื่นๆโทษสายจริตก็นอนอยู่ในดีวานเข้กันแต่ก็มีสัทธาจลิตความเสือ่อความเสื่อนี่ถ้าขาดขาดปัญญาเขาไปติดตามเลยพาให้งมงวย ต่อเป็นไปนาน,น,นอันหนึ่งก็มีตกเจลิตคนเฮาในขั้นประสบกับปัญหาใดหนึ่งขึ้นมาแล้วคืดอยู่ตลอดจนพายระบบภาสาเสื่อมคุณภาพเพราะเดินว่าคืดบ่เศร้าหาบนเอาบ่ใดอันนี้ก็เป็นปัญหาอันหนึ่งอันหนึ่งอีกเพราะเดินว่าพุทธ,ธจริตหรือปัญญาจริตประเภทนี้เอาไข่แด กสิมนผู้ที่เป็นปัญญาเจดิี่อาศิเกิดมาพ้อมด้วยอโลพะอโทสะอโมหะอโลพะอะโลสะอโมหะเี่เกิดกับมหากุศลเวลามหากุศลเกิดเขา,าเหตุความดีบาวชสะท้อนอกมาทางกายทางวาจาขั้นเหตุกับเหตุไปในทังที่ดีที่ถึกที่ต้องขั้นเคิดจะเคิดงดเว้นทุจริตปัจจีทจริตสี่ เป็นสุดจริตสี่ตั้งใจให้กับบรกจะได้ของผู้อื่นบพเพายบาทจองเว้นผู้อื่นเห็นถึกต้องตามทานองของทำคันมีเนวเกิดยังสี่อยู่ตลอดถือว่า้าาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลพร้อมโดยไตทวานนี่สิ่งเ่านี่เกิดเดพัเนเดินว่าครั้ไปเกิดกรัไปเกิดเป็นทิเหตุกาบุคคล แปลว่าบุคคลที่เกิดมาพร้อมด้วยสติปัญญามาตั้งแต่เกิดนนการเรียกมันั้นอนี้สงผลของการเหตุบุญกุศลที่พร้อมด้วยอินทรีย์ทั้งหาคือสัทธาวิิยะสติสมาธิปัญญาเกิดมาพร้อมตั้งแต่ปฏิสนธิเดลาร์มาเกิดเป็นคนสียยังทำยังเนรใช้มันมันมีสติปัญญาเอาเกิดขึ้นมาไวประสบปัญหาเพราะว่าได้เห็นได้ยนินได้กินได้รสได้สัมผัส เดี๋ยวได้เนื้อคืดได้หนึ่งขึ้นมาเนี่บดวนได้เอามาค้นคั่วลงเลิกลายละเอียดของแต่ละปัญหาแลวจักลงลงมือปฏิบัติตัวจริงเป็นเป็นนั่น,นั้นฉะนั้นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นเส้นทางก้าวไปสู่ความเป็นพระอริยาบุคคลต่างจากโลกิยวิสัยเนาะ การลอยยาใส่ก่เฮ็ดก็ปัจจัยสิในการนำรงชสีวิตถึกก็เอาพิษก็เอาอันนั้นสิบอกครับบอกว่าเป็นคนไปประโยชน์ต่อผู้เกี่ยวเองขารทำได้เฮ็ดตามแบบของพระพุทธเจ้าโดยใส่องค์มักแปดแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าองค์มักเปดคือแนวใดเฮ็ดจังใดสีเอาจังใดหันองได้ศึกษาทฤษฎีเกี่ยวกับประะมัต์โดยเฉพาะกวิปัสนาภู้หมก ที่พระพุทธเจ้าพผนเทศนํำใสอยู่ในระยะเวลา45ปีกัเหตุไทยสังคมของเศร้าอินเดียอยู่ในยกของพระพุทธเจ้าเนี่ยจากคนสามัญธรรมดากะก้าวเข้ามาสู่ความเป็นอุบาสกอุบาสิกาถึงพะลัดถนาดัยเป็นศรณะาที่พึง พอพอกาวเขามาถึงขันนี้แล้วผู้นั้นจะต้องลงมือปฏิบัติเกี่ยวกับศีลสมาธิปัญญายกระดับความหูความเข้าใจให้สูงขึ้นแล้วก็จะเริ่มวิปัสสนากรรมฐานเขามาทบทวนสังเกตขึ้นเบิงประวัติศาสตร์ของพระเจ้าตั้งแต่ปฐมเทศนาจนมหอดธรรมเทศนาอันสุดท้ายก่อนปรินิพพาน,นสีม ดิค้อนอยู่สองประเทศต่อประเทศเทน่งไปฟังเทศนั่งฟังอยู่ละเข้าใจเข้าใจปัญหาเรื่องพื้นเทศเป้าหมายในการเทศของเพื่อนเพื่ออย่างข้าเจ้าเข้าใจขั้นเข้าใจพอฟังเทศจบปั๊บก็ได้ดวงตาเห็นธรรมอย่างพระพุทธเจ้าประเทศไทยปัญจวัคคีย์ทั้งหากครอบจิงข้าเจ้าบาร,รมีกพม็พร้อมพร้อเบมิดทั้งหาฐาน แต่ว่าในนั้นอัญญาโกนทัญญาในสัทธ,ธาวิริยะสติสมาธิพร้่อมม่นบริบูรณ์พอจบธรรมจากเบื้องต้นมันก็พลานาถึงสิ้นทางที่สังคมยกนั้นมักปฏิบัติว่าสรรเสริญว่าขั้นผู้ทธปฏิบัติแน่นละได้บรรลุมักผลนิพพานคือได้บรรลุโมกขธรรมนะ บัดพระพุทธเจ้าพระนตดสโลอยู่ก้องกกพ่อแล้วว่าโอ้โบ่ขาดเส้นดางสองเส้นบ่แมนเพียรทรมานตนให้นะครับความลำบากเอ้ยบรุงบ่เลอตนให้ไนะครับความสุขมันอย่บ่แมนต้องเข้ามาฮู้ฮู้น้ำตามความเป็นจริงตามประมาทบัดพุทธจะคอยได้บรรลุบรรลุแล้วกับพิจรา,า,า,าจรณาอยู่นั่ไสเวลาพิจารณาอยู่สี่สิบเก้ามือจังออกไปเทศ เทศธรรมจักเนี่กับเบื้องต้นก็ับเท่าคืนหมายเข้าว่าย้อนห้อยการปฏิบัติผู้ปฏิญาณตนมาได้บรรลุโมกขธรรมบวรสีสีภัยหรือภัยๆต่างๆอาจารย์อยู่ในหยกนั้นผู้ใด้ปฏิบัติได้กับว่าตนได้บรรลุพ้นกับปฏิเสธบแมนบวแมนบันมาปฏิบัติตามแนววิปัสนากรรมฐานอยู่กอง,กองโกโพนี่ จังยังถูกต้องจนันเพ่นเทศปาลบเหตุเบื้องต้นคนนิยมอยู่ในยกนันก่อนอบรมบมออ่มเพาะแนวคิดให้ผู้ฟังเห็นว่าเห็ดมาผ่านมาหับมม่มแนบถึกบ่ว่าอาจารย์ได้ลัทธิได้คู่ได้ก็อยาเทาเองก็เห็ดได้สุดขีดแต่กระมแม่นเส้นทางมันมาปฏิบัติพิปัสนาพี่จังคอยมันเส้นทางจกคัน กระถือว่าแนวคิดของฤาษีหาตนที่นั่งฟังอยู่หันอัญญาคนทนญยาเข้าใจปัญหาเข้าใจปัญหาได้เลิกซึ่งพ้นจงาเทศอริยสัจสีตอนสุดท้ายจบธรรมเทศนาคนก็ประกาศว,ว่าอัญญาสิวัตโพกโณดัญโยอัญญาโณดัญญาได้หูแล้วเนาะถือว่าได้ดวงตาเห็นธรรมก็หไม้ทั้งลุได้รลุพโสดาบัน ต่อมาจังคอยมาเทศปะกินากะกรรมแด่อื่นๆใส่เวลายะหนึ่งก็จึงคอยได้บรรลุเป็นภาอยาบุคคลประเด็นวมาบางสมเทียบใส่วางประเภทนี้นั่งฟังได้บรรลุต่ออันวเขามาเห็ดกันอยู่นีโยกเข้าเนละเอามาสอนมีปััสนาพูมกันสะกร่อนให้หูจักขันหาอายตนะหูวจักกายหูจักใจของตนเองแหละครับ มาฝึกวิธียืนยางนั่งนอนในอื่นๆเข้าใจวิธีเหตุจังคอยเอาลงสู่ภาคปฏิบัติบกขัดกันว่ากับสมัยพระพุทธเจ้าความจริงบกขัดคณะทบทวนขค้ืนเบื้องเบื้องหลังแล้วยางพระโมกขาฆราวาสสรีบุตรออกบวชโมลลาใช้เวลาปฏิบัติธรรมอยู่เจ็ดมือได้รรลุเป็นพระรลาน จะได้้าดได้อภินญ,ญามีฤทธิ์ล่ลองจากพระพุทธเจ้าพระสารีบุตรที่เป็นคนมีสติปัญญาคัดคัดสมเทียบแหละล่องพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าย่องใส่เวลาอยู่สิบห้ามืออ,อันเฮี้ยนเอากรรมฐานเราไปปฏิบัติท่านนี้เดี๋ยวนะต้องได้เฮี้ยนทฤษฎีแล้าจะยังเอาน้ำทฤษฎีลงสู่ภาคปฏิบัตอิอันนี้สนเพียบให้เห็นและให้หู้ สชหรับลพวกเขานี่ขออนุญาตนำมมขนาดได้หลายจากคันมหอดปัจจุบันนีพระพุทธเจ้านิพานแลก,กสองพันหาห้อยห้าสิบสองปีค่าอยู่ดีต่อโยอยในส่วงระยะน,นี้ดีพวกเขาบาได้เกิดทวมเพิรนบออันนี้ก็เป็นปัญหาที่น่าขึ้นหรือเพิรนบอได้มาปวดถอดประเทศลาว ประเทศไทยบริษัทประเทศพี่เพราะอดิษฐก็เปลยนขอสงสัยแต่ว่านักปราอยู่ได้ินเดียไย้ยกกรณ์กับว่าพยางเกียรติเก้าเดี่ยวพันพันถ้วยว่าสังคมถ้วยว่าพ่นสิประกาศาส,สนาได้เกียรติแคว้นแสดงว่าบ่ม,ะมะหอดเทาแต่ว่าล้ำพระเจ้าเรียบโลกของลเลาาเฮาเนี่ยว่าพ่นมหฮอดเด้ห้อยพระบ,บาทอยู่ในประเทศล้าเฮาลายบอน อยู่เปรเศไทยกับลายบอดว่าเพิน่นมาเหยียบพ้อยเอาไว้ก็สแสดงว่าเพิ่นมาหอดพี่หรือวา่าแนวไหนกันมาหอดพี่เขาสะเกิดบทท่านเพิ่นบอหรือบ่ได้ฟังเอ,เอาเอาอน,นันฝากไว้เป็นขอขึ้นแต่ว่าพวกเขาบวชมาหนี่ได้ศึกษาทำมาวินัยชวนใหญ่กับหูเตธิดี บ่ได้นำทฤษฎีเกี่ยวกับการปฏิบัติกรรมฐานให้เกิดนานต่างๆในขึ้นจึงพาเหายังของอยู่ติดอยู่ท่านเว้าสรุปแล้วละ่ะพวกเขายังเป็นปุถุชนอยู่ร่วมทั้งขน่อยนำหนี้อันจะเขาเริ่มเกิดมังตรศาสตร์ได้ได้จะพบจากศาตร์นี่ก่อนมาเกิดเป็นคนในศาตร์นี่ตายจากไซามากับพวก ย้อนขึ้นบ่ได้ถอยหลังให้ว่าง่ายโลดบ่งซึกบอกเข้าใจตายจากนี้แล้วสิไปเกิดใช้ตออีกเค้าบอกบ่ได้สืไปเกิดเป็นคนเป็นเทวดาอีทพมนี่กลางต่อบ่ได้แต่ลักการเหตุผลในห้องว่าเบ,บิ่งพฤติกรรมห้าในปัจจุบันว่าเดี๋ยวนี้ห้ากําลังเหตยังอยู่ จะได้ผสมเพิ่นกระเตือนอาไว้ว่าวันคืนลวงไปลวงไปเดี๋ยวดีเขากำลังเหตยังอยู่ถ้าเขามา่เบิ่งพฤติกรรมพอพฤติกรรมีพพรรม่สะท้อนออกมาทา้งกายกับเป็นกายกรรมสะท้อนออกมาทาั้งวาจากับเป็นวจีกรรมสะท้อนออกมาทาั้งใจกับเป็นมโนกรรมกรรมที่เขาเหตุนี่เกิดจากกิตนาเนาะความตั้งใจอยากตั้งใจแล้วก็สะท้อนเอาเกี่ยวทั้งกายก็สะท้อนออกมาให้กายปฏิบัติ ยะทำว่จาจะกะสะท้อนลงมาให้จะปากเว้าวกกรรมวจีกรรมหรือมโนกรรมือเมื่อเขาเหตุลงไปมันก็เป็นพเพื่อเอิ้นว่าเหตุหตหตสร้างเหตุเหตุที่เขาเห็ุลงไปนี่มันจะต้องมีผลบนต่างยังคือเขากินเขา่าการกินเข่าเข้าไปแต่ละคำนี่เป็นเหตุความอิม่มความมีอายุวนันณะสุขภัละ เกิดสติปัญญาความหหดซวมสามารถมีสุขภาพแข็งแรงนี่เป็นต้นผลที่ีเป็นหลักษณะแนวนี้เหตุกับผลอันนี้บางอันกับคำันแห้งทั้งไฟดีบรหรฝ่ไฟพอดีสุดแล้วแต่มันก็ส่งผลในปัจจุบันอันลองลงมากส่งผลในปฏิสนธิตัวล่องลงไปเติมกับทิศตามอุปธรรมคำสู่สิสิเป็นไปในลักษณะดั้นเนาะ ีกาวมาทั้งเมดนีโดยยนย่อหรือหย่อกานขยายให้กวงพวข้อสุดเฮียนตื่มเพื่อความเข้าใจฉะนั้นมาฮอน,นีเห็นว่าการบรรยายเกี่ยวกับสติปัฏฐานสี่ทั้งแมนสิบุครบทวนบริบูรณ์ตาลักการที่คุูบาอาจารย์พผนแสดงเอาไว้กพวกเขาถ่ายังมีชีวิตอยู่ยังต้องการโยู่ก็สิไมมีโอกาสค้นคว้าน้ำกันตื่น เพื่อให้คู่ล้วเข้าใจกว้างขวางแต่เวลาเฮานําใส่เพื่อให้มันเหมาะกับจริตนิสัยของเฮาพอเขานต่างเด้อสอนค้นหาให้ปฏิบัติค้นหาคือเดียวกันเมื่อเดือดรังเธอกับบเข้าใจเลยท่านว่าลูกว่าน้ำเนี่ยกะบอเข้าใจก็มีพลจงขยายออกกว้างเอา้ผู้บอกเข้าใจค้นหากันหย่อนลงมาเลยสองเอาเขาบอกกับกายกับใจ คันว่าร่ากายกับใจบกขาดกับขยายออกเป็นหาเออเป็นหูเป็นทนาสัญญาสังขารวิญญาณเออขั้นหายังบกคักก็เอาขยา,ายออกเป็นสิบสองเี่ยไปตามลำดับอยู่ในวิปัสสนาภูมมหกเป็นการขยายตามอุปนิสัยของบุคคลเพื่อป่อยเหตุน้าได้คันฟังแล้วให้เข้าใจเพราะว่หน้าเวียกหรือความห่ความเข้าใจของเขาหนี่ผู้ใดชี่นหู้อันใดด้วยเหตุอันใดมาหนี่ มักเข้าใจอันนั่นง่ายอันบอด้ยวบอดเฮียนหรือสิยเราไปเฮ็ดไปปฏิบัตินี่โอ้เข้าใจยากโบ,บ,บตัวต่างอย่างคือวิชาการในปัจจุบันทั้งฝ่ายโลกผูเฮียนทั้งฝ่ายหมอสิไปไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเนี่ยก็โอ้ยอ,อ้บอดเฮียนฮู้จังสินนะอันอน,อนี้เป็นตัวอย่างฉะนั้นที่บรรยายมาทั้งบทเนี่ยหวังว่าจะได้เป็นประโยชน์ แกผู้ปฏิบัติได้แก่ผู้ฟังตามสมควรถามมีปัญหาใดยังของใจสงสัย,ยอยกก็น้อยขอโอกาสเปดนโอกาสให้ซักถามได้โอกาสต่อไปมาหอนี้ก็เห็นว่าได้เวลาพอสมควรถึงแม่นจะบ่ได้ครบทวนบริบูรณ์แต่พวกเขายัางยังอยู่น้ำกันอยู่สิมนีโอกาสสนทนาปรึกษาหาลือกันเป็นไปในทาง ต่างคนต่างแหลกเปลี่ยนความคิดความเห็นและนํำลงสู่ภาคปฏิบัติตัวจริงเขาเห็นได้ระรับนี่เข้าใจแบบนี้ครับเป็นคนเป็นประโยชน์ต่อตนเองแก่ประเทศชาติแก่พระพุทธศาสนาต่อไปทั้งหนาคิดาการบ้านเบื้องเพื่อนก้าไปทั้งหนาการปฏิบัติศีลธรรมของเขาก็จะต้องได้กเก้าตามไประว่าง พุทธจักรกับอนาจักรให้เครื่องคู่กันไปคือกันกับสมัยพระพุทธเจ้าเนาะพวกก็น้่อยคึ้น่าอยากให้มันเป็นอาน,นั่นมหาหอดนีกับคอจกลงแต่เพียงเท่านี้ สงบสิ้นสักสงครามก็เมื่อเหานำคำสอนพระเจ้ากาเมห้ามลวงเกินคู่ของกันมุสาตัวนั้นพระท่านห้ามกา่ว อาทินาลักของข้อนี้ควรเศราสุราน้ำเหล้าจงอย่าเดิมกินผุดทังสรรนังขจามิทัมังสรรนังขจามิ sangram saranam